Well, we have the most perfect day for you.
สวัสดีครับวันนี้ มี football มา ให้ชมนะครับ
A warm hello in every sense of the word.
วัน นี้เรา cast เกม
The sun is out and football has
pes สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้มี match
a special place on this most idyllic of days.
ย้อน อดีตมาให้ดูนะครับ วันนี้เป็น เอ ซี milan ครับ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
เจอกับ อินเตอร์ มิลานครับ
and it means so very, very much.
ตัวผู้เล่น ชุด ปีนั้น นะครับก็
The scene could not be more beautiful.
มีแต่ตัวเทพๆครับ
The pitch looks terrific.
อย่างที่เราพอจะรู้จักก็อาเดปิโลครับ
The players are ready to get started,
ตอนนี้เป็น
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
โค้ชของ ยูเวนตุสครับ ส่วนอินเตอร์ milan ยุคนั้นก็ โอ้โห มี
This one of the great amphitheatres of the game.
เดีย โก้ มิเลโต้ครับ
You are welcome to it
อ่า เดี๋ยวดูรายชื่อกัน ครับ มีดี
and indeed to one of the grandest fixtures.
ด้าเนสตา มันดินี่นะครับ ออตโด อัมโบซินี่
This is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it.
อันเดีย ปิโล กาก้าอิซา กิกาตูโซคาเรซิดอฟ ครับ
Yes, Peter, it's a shame it's only a, a friendly, but then again,
โอ้โห แต่ละตัว นี่เป้งๆทั้งนั้นเลยนะครับ
that may help us
ส่วนอินเตอร์ครับ ก็มี
see a more expressive attacking contest.
ซามูเอลเอโต้ครับ ปานเดฟ
And
ชไนเดอ ร์
I'd be prepared to settle for a, a clash of, of lesser intensity in favour of,
สแตน โกวิดคัมปิอาโซ ลูซิโอ ซามู เอลโอ้โห
of lots of flair,
มีแต่ตัวแบบ
skill and plenty of tricks and a few goals.
ถ้าเอ่ย ชื่อมาต้องคุ้นครับ
I suspect I've probably overstretched my, my level of greed here.
ใครที่อายุสักสามสิบ up นี่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ส่วนอิซากินี่ไอดอลผมเองนะครับ อ่ะ
And we're underway.
ac milan ครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ออตโดได้บอลทาง กลับซ้ายไหลให้เจเนอรัลกาตุโซครับ
Forward it goes. Nicely controlled.
กาตุโซ ลากตัดเข้าในส่งให้ ริคาโดกากาบังบอลลูกนี้แม่ยังได้อยู่ครับ
Room for a shot.
กลับมาที่ออตโด ออต โด
He hits it.
ยิงเลยครับ ตัดสินใจยิงลูกนี้ครับ เข้ามือเซซ่าครับ
Oh, that. Zanetti.
ตัดมาที่อินเตอร์ milan ครับ บุกมา ทางซ้ายครับ
Ball's out on the left now.
เป็น ฮาเวียซาเนติครับ จะเปิดลูกนี้ครับ
Oh, nice touch.
ลากตัดเข้าใน
Time to deliver.
ข้างในมีสองตัวครับ ซาเนติยังไม่จ่ายครับ ออกบอลลูกนี้ให้สแตนโกวิชดึงเข้าขวาแล้ว
Dejan Stankovic. That's great strength on the ball.
พลิกหลบไปได้ครับ กลับมา ที่
He's had a shot!
มิลิโต้ครับ โอ้ซัดลูกนี้ ทำให้
Oh, what a hit! What a hit!
อินเตอร์ milan ขึ้นนำก่อนครับ
A finish of true class!
จาก เดียโกมิลิโต้ครับ นักเตะอินเตอร์ milan ครับ สมัยนั้นก็
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
เป็นตัว หลักครับ แล้วก็ยิงเยอะนะ ครับสมัยนั้น เป็น ชาวอาร์เจนตินาครับ
They really commit forward in numbers too.
นะครับเข้ามาดีใจกับ
It was all very well drilled.
เพื่อนร่วมทีมครับซาเนติเป็นคนลากมาจากทางกลับซ้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูไฮไลท์กันนิดนึงครับ นี่ครับ สแตนโกวิชลากเข้ามา ให้มิลิโต้ครับยิงด้วยซ้ายลูกนี้ ดีด้าหมดสิทธิ์ครับ เซฟไม่ไหวครับ ดูอีกทีครับ สแตนโกวิชไหลให้มิลิโต้ครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ โอ้โห เสียบสามเหลี่ยมครับ ดีด้าก็หมดสิทธิ์ครับ อินเตอร์ milan ครับ ขึ้นนำ ac milan ไปก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
It's one nil.
ต้องเอาแล้วครับตอนนี้โดน
Still a fragile lead, though.
นำไปแล้วครับเอซี
They can't afford to sit on this.
มิลาน กาก้ายิงเลยครับลูกนี้มันไกลเกินไปครับ
Did really well to intervene and dispel the growing danger.
ตัดกลับมาที่ ปีโลครับจ่ายลูกนี้ติดครับอินเตอร์ตัดบอลได้ปานเดฟให้มิลิโต้ครับมิลิโต้พลิกหลบไปได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห
Chance! Done very well to get to that.
ดีด้าครับ ต้องพุ่งปัดครับ
Oh, that's a sparkling save.
ลูกนี้ ดูกันอีกครั้งครับ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
นี่ครับ ไหลให้ มิลิโต้ครับบังลูกนี้มีพื้นที่แล้วแกยิงด้วยซ้ายเลยครับโอ้โห ดีด้าพุ่งสุดตัวครับลูกนี้ ยังตามอยู่ครับ ac milan อินเตอร์ยังบุกอยู่ครับเปิดลูกเตะมุมลูกนี้มาแล้วมงออกมาได้ครับ ac milan ซาเนติเก็บได้ ครับจังหวะ
He's got the ball glued to his feet.
แถวสอง ลูกนี้ ส่งให้คัมเปียโซคัมเปียโซ เสียบอลครับ ac milan ตัดได้ ครับลูกอยู่ที่ฟิลิปโปอิ
It's played forward.
ซากิครับลากมาคนเดียวครับต้องรอเพื่อนครับทางซ้ายมีเซดอฟครับเซดอฟตัดเข้าในแล้วเปิดลูกนี้โอ้ติดบล็อกครับแหม
Chance to break. It's got through and...
จะโต้กลับเร็วครับตัดกลับมาอีกทีเป็น
Yeah.
ac milan ได้ลูกฟรีคิกครับปีโลเปิดมาลูกนี้ ติดบล็อกครับ
And that'll be the final action of the first half.
กรรมการ เป่านกหวีดหมด เวลาการแข่งขันครึ่งเวลา แรกครับ
So there you have it, a close fought half of football,
เป็นอินเตอร์ milan ครับบุกมานำ เอ ซี milan หนึ่ง
one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
ประตูต่อศูนย์ครับ จาก เดียโกมิลิโต้ครับ
Bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change or two.
ครึ่งหลังเริ่ม ครับ เป็นอินเตอร์ milan บุกจาก
So we're just settling back into this second half.
ซ้ายไปขวาบ้างครับ ไมคอน เปิดลูกนี้ติดครับ
Modena need to get the balance right to sort this out.
เป็นลูกทุ่มของ
Ambition.
ac milan ครับ จังหวะนี้เป็นอินเตอร์ครับได้ฟรีคิกลูซิโอ ลากขึ้นมา เอาเสียบอลครับ อาเดียปิโลจ่าย ลูกนี้แทงหลุดให้ฟิลิปโปอิซากิครับวิ่งเบียดมากับ
Right through the middle.
คัมเปียโซครับไถหลุดไปได้
Real chance to break.
แล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้เป็น
Goes for goal! Score!
ac milan ครับ ได้ประตูตีเสมอ
Listen, the writing was on the wall. It looked like this was going to happen, and
จาก ฟิลิปโปอิซากิครับ
it has.
โอ้โหลูกนี้ ยิงสวยสดงดงามครับจังหวะ
Looking back at that, that's how you play on the counter.
หลุดเดี่ยว ครับไม่พลาดครับ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
ปิโป้ครับ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
โอ้โห สมัยนั้นมีอินซากิกัตตูโซปิโลครับ โอ้เป็นชุดที่ถือว่าสุดยอดครับสมัยนั้นนี่ครับปิโลแทงมาให้แล้วอิซากิ สะบัดหลุดคัมเบียโซแล้วก็ยิงครับไม่เหลือ เข้าไปครับเซซ่าก็หมดสิทธิ์ครับดูกันอีกครั้งครับ ปิโลครับวางบอลแม่นๆครับแล้วได้เปรียบครับจังหวะนี้เบียดไปเบียดไปครับโหเหลี่ยมดีกว่าครับนี่ครับแตะหนึ่งจังหวะแล้วเข้าขวาก็ยิงแปรเล่นทางครับแหม ไม่ต้องยิงแรงครับยิงทิศทางครับโอ้โห ฟิลิปโปอินซักกี้ครับ จอมล้ำหน้าครับ
Modena grab the equaliser and we're all
อินเตอร์ milan โดนตีเสมอแล้วครับตัดมาอีกทีเป็น ac milan บุกครับลูก นี้โยนข้ามมาให้ปิโป้ครับฟิลิปโปอินซากิถึงบอลก่อนวอเตอร์ซามูเอล
tries to stroke it through. Oh, that's nice.
อินซากิยังไม่ เปิดครับไหลสั้นๆให้คาเลนซีดอฟเซดอฟไหลให้อัมโบซินี่กลับมาที่
Chance to play it in.
เปิดเข้ามาอีก ทีลูกนี้แหม่ติดบล็อกครับ
Knocks it away.
กาก้าเก็บได้จังหวะนี้
Good challenge, he just stood firm.
เอ้าเสียบอลหรือเปล่าจ่ายลูกนี้โอ้ไม่แม่นครับอินเตอร์ milan เสียบอลครับ ac milan ได้ทุ่มครับเปลี่ยน เอาโรนัลโดอาร์ไน
Good run down the left.
ลงมาแล้วนะครับโอ้โหโรนัลโดสมัยนั้นเล่นกับ
What can they make of it?
ac milan ด้วยนะครับหลังจากกลับ
Well, it's a safety in numbers approach to defending here.
มาจากเรอัลมาดริดครับ
Yeah, but dropping deep can bring more trouble.
จังหวะนี้เป็น อัมโบซินี่ไหลให้โรนัลโดหลุดแล้วยิงลูกนี้โอ้ไม่เหลือครับโอ้ยิงแบบจิ้มจิ้มดิดดีดครับฉีดยาเข้าไปครับโอ้
Yeah? And the game is well and truly turned on its head.
โห อินเตอร์ milan โดนอีกแล้วครับเป็น ac milan ครับพลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับจาก
Time and space aplenty. He was never going to miss.
โรนัลโดครับแม่
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
ต้องเรียกว่า โรนัลโดอาร์ไน ครับแม่ โรนัล โดฟิโนมิ
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserved to.
โนครับชื่อ เต็มๆเขา ดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้
Well, that's an inspired substitution.
กาตูโซ ไหลสั้นๆครับ
Terrific move by the boss.
แล้วทิ่มหลุดเลยครับ ช่องนี้โอ้โห
That's how you make an impact as a sub.
มัน
You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect.
ได้ช่องดีซะ เหลือเกินครับโอ้โหแล้วโร นัลโดมี
What an introduction.
สปีดต้นที่จัดจ้านครับนี่ครับจังหวะนี้โอ้โหมันหลุดช่องเลยครับโอ้โหระหว่างซามูเอลพอดีครับแหมวิ่งไม่ทันแล้วก็โดนไหมครับโรนัลโด อาร์ไน นะครับ นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับพลิกขึ้นนำ
Modena take the lead. He's just gone and rem-
แล้วครับ ac milan อ้าวอินเตอร์เปลี่ยนตัวเลยครับเอาสมัยนั้นมีแพทริกวิเอ ร่าครับก่อนที่จะ
There's going to be another change here.
ย้ายมาโด่งดังกับอาร์เซนอลครับเคยอยู่อินเตอร์มาก่อนครับจังหวะนี้วิเอร่าเอาเสียบอลครับ
Keep calm and carry on.
อัมโบซิ นี่ตัดได้ แล้ว
That's the job in a nutshell now.
จังหวะนี้เปิดให้อาเดปิโลครับปิโลโยนแม่นๆครับให้โรนัลโดครับไหลให้อิซากิกลับมาที่โรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โหหายสิครับโอ้โหโรนัลโด
Try from distance. He's There's the goal they've been looking
โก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 โอ้โหประสานงานกันระหว่างอิน ซากิกับ
What a great finish, but how about the touch?
โรนัลโดครับแหม
It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it,
สุดยอดครับเซซ่าต้อง ปลุกเร้าเพื่อนครับแหมโดนไปอีกแล้วครับใกล้จะหมดเวลาแล้วครับนาทีที่แปดสิบกว่าแล้วครับแหมดูกันอีกครั้งครับโอ้ปีโลครับโยนลูกนี้ให้แม่มันแม่นซะเหลือเกินครับแล้วก็ดีดทีเดียวครับแล้วก็ชิ่งกลับไปครับอินซากิเป็นโรนัลโดจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาดครับนี่ครับแตะหนึ่งทีแล้วจับแล้วก็ไหลให้นิ่มๆครับลูกนี้แตะทีนึงแล้วก็ซัดด้วยขวาครับไม่เหลือครับแหมโรนัลโด
and the rest became a formality.
โห แหมสุดยอดครับมีริคาโดกาก้าเข้ามาดีใจด้วยครับ
So the lead now is two.
เอาแล้วครับอินเตอร์ milan ต้อง
Well, they're very much the better team at the...
บุกแล้วครับตอนนี้โดนนำไปถึงสองลูกครับเปิดฟรีคิกมาลูกนี้มงได้แต่ว่าจังหวะนี้จะได้ยิงหรือเปล่ายิงลูกนี้อู้ไม่ตรงกรอบครับ
There's a pop! Keeper's not concerned by that.
เดียโก้มิเลโต้ครับแหมจังหวะนี้ได้ซัดครับ ดูกันอีกครั้งครับ บอลมาเข้าทางก็จับด้วยซ้ายยิงด้วยขวาครับแหม ดีด้าก็พุ่งสุดตัวครับไม่ทัน เสียดายครับแหม จังหวะนี้
Official showing that there will be three minutes of added time.
เป็น จังหวะบุกของอินเตอร์ครับแต่ว่าเสียบอลแล้วอินซากิ โยนให้โรนัลโดแหมโดนเตะทิ้งไป
There's a long ball. Tries to get it clear.
ไก่จะหมดเวลาแล้วครับจังหวะนี้เป็นจังหวะสุดท้ายครับ คาตูโซ อัมโบซินี่เปิดติดครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน
And that's that. Well, somehow they turned it round.
ครับเป็น
Every ounce of energy, emotional, physical, mental,
ac milan ครับปีสองพันหกสองพันเจ็ด
is spent.
ครับ
That is some win.
ชนะอิน เตอร์มิลานครับ
The end of the game.
ฤดูกาลสองพันเก้า สองพันสิบครับแหม
Reflections? Yes, they turned a lost cause into a great cause.
สาม ประตูต่อหนึ่งครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับ
It took resilience and character,
การแข่งขัน ย้อนอดีตแบบ
but they had ample amounts.
นี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วย
Reached the end of our coverage.